สวัสดีจ้า โอ้วันนี้แม่รันเพิ่งเลิกงาน ตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นตี 4โอ้โห ท้องฟ้าสว่างเลยจ้ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ นี่ ท้องฟ้าสว่างเลย คิดถึงบ้านเรานะ ตอนเช้าๆอ่ะ เช้ามืดแบบเนี้ย ตี 4จ้า ตี 4ประเทศญี่ปุ่นจ้า <laughs> เลิกงานแล้วจ้า โอ้โห หนังดีหนังเด่นหนังดังของไทยของคนไทยก็คือคายอ้อ โหนี่โอซูชิเห็นไหมคะ เห็นแล้วก็หิวเลย หิวข้าวมากเลย เนี่ย นี่ บรรยากาศเช้าเช้า สุดยอดอลังการงานสร้าง อลังการงานสร้างมากคายอ้อทะลุ10 ล้าน2 วัน โอ้โห2 วัน10 ล้านจ้ะ เฮ้ยไอคนที่บอกว่า ไอคนที่มันสบประมาทอ่ะ ไอคนที่มันบอกว่าหนังมันจะถึง <laughs> มันจะล้านมันจะผ่านเหรอ <laughs> ขอให้ได้ล้านก่อนเถอะ ดูมันพูดสิ นี่มันเข้ามาคอมเมนต์ในช่องแม่รันนะมันบอกว่าขอให้ได้ล้านขอให้ล้านผ่านไปเถอะ <laughs> ขอให้ได้1 ล้าน ซะก่อนเถอะมันบอก โอ้โห สบประมาท <laughs> แม่ง คายอ้อพันล้านนะ น้องกรรชัยเขาจะได้รถ โอ้โห ได้รถ2 คันแน่ น้องกรรชัยแล้วก็เสี่ยวนนท์นะ100 ล้านนะเสี่ยวนนท์บวช เตรียมบวชก็ได้เลยถล่มงานบวชเสี่ยวนนท์ได้เลยจ่าสาธุบุญกับเสี่ยวนนท์ได้เลย คายอ้อ100 ล้านพันล้านแน่นอน นี่ขนาด2 วันนะมึง <laughs> ไอ้พวกสารแหน่ นี่ขนาด2 วันนะ ได้10 ล้านอ่ะ10 กว่าล้านอ่ะ แล้ววันนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ เต็มทุกโรงจ้ะ ภาพยนตร์เพิ่มโรงเพิ่มโรงไม่ว่าจะภาคอีสานนี่โอ้โหสนั่น ไม่ว่าจะอุดรขอนแก่น ศรีสะเกษสกลนครโคราช อุบล โหเยอะมาก FC ถล่มทลาย ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ จูงมือกันไป ดูหนังคายอ้อ ผู้สร้างก็คือน้องโจร่วมสร้างก็ลูกสาว พ่อลูกคู่บุญคู่บารมี โห อลังการงานสร้างมาก <laughs> ขนาดแม่รันอยากจะไปดูเลยกูอยากจะไปดูใจจะขาด ไม่รู้จะหาหนทางช่องหาหนทางแบบไหนไปดูนะ ไปดูกันเยอะๆลบคำสบประมาทของไอ้พวก อิจฉาริษยาไอ้พวกสายปั่นสายเชื่อมสายแซะน่ะ พี่รันว่ามันก็คงอยากจะไปดูนั่นแหละ ไปดูเฮ้อะอย่างน้อยก็เป็นหนังของคนไทย พี่รันว่าอย่างน้อยมันก็เป็นหนังของคนไทยอ่ะ แล้วถ้าเกิดได้พันล้านอ่ะ ถ้าเกิดหนังพันล้านนะเพราะน้องโจเขาจะ เอา ช่วยเหลือสังคม50 ล้านแน่ ช่วยเหลือสังคม50 ล้าน ช่วยเหลือโรงพยาบาลแล้วก็สถานเด็กยากไร้ นี่พี่รันก็อธิษฐานอนุโมทนาร่วมสาธุบุญร่วมด้วยเลย ขอให้ได้พันล้าน คายอ้อ ปังปัง ไม่เจอ ผ่านเดินไปทางไหนก็ มันสว่างแล้วไงไม่กลัวแล้วล่ะตอนเนี้ย ทะลุ10 ล้านอ่ะ2 วันอ่ะ10 ล้านกว่าน่ะ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์อีกอ่ะ นะ เราพากันเช็คเรตติ้งกันไปเรื่อยๆ ใครที่อยู่ประเทศไทยก็ ไปดูกันหลายๆรอบ พาแฟนพาลูกพาแม่พาพ่อพาครอบครัวไปดู พี่รันก็ให้โทรศัพท์ไปบอกทางที่คนเมืองไทยละให้ไปดู ที่จังหวัดน่าน ไม่จังหวัดน่านก็จังหวัดแพร่นั่นแหละ หนังคายอ้อถ้าแม่รันอยู่แม่รันก็คงจะ พาไปดูกันอะ แล้วเราก็ไปถ่ายหน้างานอะ ตอนนี้ทาง FC ทางใต้นะ FC ทางใต้ ภาคใต้ เขาก็เข้ามาในช่องแม่รันเขาบอกว่าเต็มตอนนี้โรบินสัน ไม่ว่าจะ ตรัง พังงาภูเก็ต นครศรีธรรมราช กระบี่ โอ้ ทะลุทะลวงเลยเลยจ้ะ โห สุดยอดมาก ขอให้ปังๆเพราะลูกคู่บุญคู่บารมีนะ เราก็เอาใจช่วยภาวนา ขอให้หนัง ขอให้หนัง ปังพันล้านพ่อสิอีหลาน้อยอีหลาสิพาพ่อจับเงินพันล้านหน้าแบแบสิพาพ่อจับเงินพันล้านเด้ ฟังนึกถึงเลยถ้าหนังคายอ้อถึงพันล้านเราต้องนึกถึงลูกสาวเลยแหละ นึกถึงอุ๋งอิงคนแรกเลย เพราะอุ๋งอิงเป็นคนพูดไว้ไง คำพูด วาจาลูกสาวศักดิ์สิทธิ์ นะแล้วก็ ไม่รู้จะว่าพระสงฆ์องค์เจ้าจะไปดูได้หรือเปล่า <laughs> คงดูไม่ได้นะคงเข้าไปดูไม่ได้ อาบัติ โอ้ยอยากจะไปดูพี่รันอยากไปดูนะคายอ้อนะ เนี่ย บ้านใครก็ไม่รู้หน้าบ้านสวยๆ เข้ามาดูมาถ่ายซะหน่อยนึง หน้าบ้านสวยสวยมากเลย สองข้างทางเนี่ยเห็นไหมสว่างแล้วนะก็ดีนะพี่รันว่าขึ้นไลฟ์แบบนี้นะก็ให้เห็นว่าประเทศญี่ปุ่นบ้านเมืองเขาเป็นแบบนี้ไง เออ บ้านเมืองเขาเป็นพี่รันยังไม่ได้ไปถ่ายนะ เดี๋ยวว่าจะไปไลฟ์สดอิเคบุโคโรแล้วไปไลฟ์สดชินยูกุ ก็กะว่าจะไปไลฟ์สดชินยูกุแต่ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะ เห็นไหมล่ะ ท้องฟ้าสวยงามมาก ก็ทะลุ10 ล้าน2 วัน อีก2 วันนี่ก็20 ล้าน ก็30 ล้าน ภายใน2 วันเนี่ยทุน25 ล้านไม่ต้องกลัวจ้ะน้องโจ โอ้ นะเสาร์อาทิตย์เนี่ยอย่างน้อยก็30 ล้านผ่านแน่ๆพี่รันแม่รันว่า อาทิตย์หนึ่ง30 ล้าน100 ล้านเนี่ยมันฉลุยอ่ะมันผ่านอยู่แล้วแล้วยังไงมันหนังมันต่อเนื่องมันเพิ่งแค่2 วันเองใช่ไหม กระแสแรงมากคายอ้อ คายอ้อกระแสแรงจริงๆ ให้ FC ทั่วฟ้าเมืองไทยไปช่วยกันดูนะ ไปช่วยกันดูไปช่วยกันกำลังใจไปช่วยกันไปให้กำลังใจ น้องโจ พ่อลูกคู่บุญคู่บารมีกันนะคะไปช่วยกันเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะขึ้นไลฟ์นะคะวันนี้พี่รันเพิ่งเลิกค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะตอนนี้ตี 4จ้ากลับไปก็จะไปอาบน้ำแล้วก็นอนฝากดูคลิปด้วยเพื่อฝึกการมองเห็นนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์จ้าบ๊ายบายจ้าเลิฟๆรักจ้าไข่อ้อปังๆพันล้านจ้า